พี่น้องสังเกตบ่ครับ มันจะมีตัวไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ ไข่กุ้งเนาะครับเนาะ ซุมนี้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ล่ะครับ เห็นบ่ ไข่ อุ้ย เต็มท้องเลยครับ แม่หนึ่งนี่ ถ้าเฮาได้จั่งซี้ไปลงในบ่อเฮาครับ คราวเดียวเพิ่นก็แพร่ สวัสดีครับ ที่นี่ศูนย์มวลพูนทรัพย์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งกุ้งเนาะครับเนาะ กุ้งที่เฮาเลี้ยงด้วยบ่อธรรมชาติเนาะครับเนาะ เพราะเมื่อคืนเฮาใส่ไว้ทั้งหมดหกมุ้งเนาะครับเนาะ ผมสิพามาเบิ่งว่ามันจะมีหลายส่ำใดเนาะครับ กุ้งเฮาเลี้ยงอยู่นี่ก็ประมาณปีกว่าๆ แล้วครับ นี่ครับ เป็นบ่อธรรมชาติเนาะครับ เฮาเลี้ยงอยู่นี่หลายบ่ออยู่ครับ แต่ว่าเฮาสูบออกทำความสะอาดไปแล้วสี่บ่อครับ เพื่อจะลงใหม่ เพราะว่าปลาช่อนเพิ่นลงเนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดเลี้ยงกุ้ง อยากเลี้ยงกุ้งฝอยเนาะครับ บ่อของพี่น้อง ถ้ามันบ่ขนาดใหญ่แนวนี้เนาะครับ เบิ่งครับ ที่บ่ออยู่หน้าบ้านผมนี่ครับ มันมีขนาดใหญ่ขนาดกว้าง ถ้าขนาดใหญ่ขนาดกว้างแนวนี้ พี่น้องสามารถเลี้ยงกุ้งฝอยได้ ร่วมกับปลาตัวอื่นได้อยู่ครับ แต่ว่าคำว่าได้ของผมนี่ก็หมายถึงว่ามันจะมีครับ มีน้อยมีหลายนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าปลาในบ่อเฮาจะหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันมีได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อน้อยๆ ขนาด 8 คูณ 12 จั่งซี้ พี่น้องต้องบ่ให้มีปลาแนวอื่นอยู่นำเลยเด้อครับเด้อ เพราะซั้นกุ้งเพิ่นจะบ่มีเลยเด้อครับ เพราะว่าปลาแนวอื่นจะกินเพิ่นหมดครับ ถ้าความกว้างความยาวเพิ่นได้แบบกว้างๆ แนวนี้เพิ่นอยู่ได้อยู่ครับ กุ้งก็เฮาเลี้ยงเฮาก็พอได้กินอยู่ครับ และถ้าสาเฮามันบ่ใหญ่ครับ แต่ว่ามันยาวแนวนี้ แนวนี้ก็มาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นจะมีหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ เพราะว่านี่ผมจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ การเลี้ยงกุ้งธรรมชาติแบบบ่อธรรมชาติมันดีแนวหนึ่งเด้อครับเด้อ คือเฮาบ่ต้องมาให้ออกซิเจน เฮาบ่ต้องมาคอยระวังว่าเพิ่นเวลาเพิ่นลอกคราบลอกหยังแล้วเพิ่นจะเป็นหยังเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะอยู่ตามธรรมชาติของเพิ่นเลยครับ ปล่อยแพร่ปล่อยเกิดตามธรรมชาติ เฮาก็แค่มาเช็คมาเบิ่งว่ามันแพร่ส่ำใดเนาะครับเนาะ อาหารให้โดนๆ ก็จั่งให้เทื่อครับ ก็จะเป็นพวกหัวอาหาร พวกหัวอาหารปลาดุก ผสมกับฮำเนาะครับ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนถิ่มให้เนาะครับเนาะ หรือบางเทื่อถ้าเป็นบ่อธรรมชาติโดนๆ เฮาก็บ่ให้ก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นมีแนวกินของเพิ่นอยู่ แต่ว่าถ้าอยากเร่งหลายๆ เฮาก็จั่งให้ครับ มาเบิ่งกันครับว่า บ่อธรรมชาติ ปล่อยไปแล้วปีกว่าๆ มันจะมีหลายส่ำใดเนาะครับ อยู่ในนี้จะเป็นแม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่เนาะครับ ผมจะเลือกเป็นแม่พันธุ์ครับ ไป มาเบิ่งกันครับ คืนใส่ไว้นี่ล่ะครับ โอ้ย ปลาในนี่มีหลายอยู่เด้ครับ ปลานิล ปลาช่อน มีเบิดทุกปลาครับ เพราะว่านี่เฮาให้เป็นบ่อแบบว่าธรรมชาติไปเลยเนาะครับเนาะ ครับ เวลาใส่กุ้งครับ โอ้ย น้ำเลิกเนี่ยครับ โอ้ย บักตุ่มนี่เนาะครับเนาะ ครับ เป็นรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหละครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเบิดคู่ตุ่มเลยครับ มื้อนี้ครับ นี่ ตัวนี้ติดบ่ค่อยหลายปานใดเด้อครับเด้อ ครับ เบิ่ง แต่ว่ารุ่นนี้ตัวใหญ่ล่ะครับ เราสามารถที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับ กุ้งเพิ่นจะไข่ช่วงเดือนหงายเนาะครับ เดือนแจ้งๆ จะไข่ดีๆ เด้ครับ ถ้าเดือนมืดนี่ก็จะบ่ค่อยไข่ปานใดครับ ไปครับ มาเบิ่งอีกครับ ถ้ากุ้งมันบ่หลายมันก็บ่ค่อยอยากเข้ามุ้งเลยครับ โอ้ ตัวนี้เสียงเต้นสวดๆ อยู่ครับ โอ้ย ตัวนี้สุดยอดเลยครับ ใหญ่แฮงตัวนี้ โอ้ ตุ่มเดียวนี่ได้ตำได้ก้อยพุ้นเด้ครับ เดี๋ยวเราสิเทให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ สองมุ้งก็ได้เต็นท์จานหนึ่งแล้วครับ ตามที่ผมบอกแหละครับ ถ้ามันมีหลาย เราก็ใส่บ่กี่อันมันก็พอกินล่ะครับ ส่ำเราสิกินเนาะ แต่ว่าถ้าเราสิเลี้ยงแบบว่าเพื่อจำหน่ายจั่งซี้ มันต้องเฮ็ดดีกว่านี้ครับ ต้องบ่มีให้แนวอื่นมาปนเพิ่นเลยครับ ให้เพิ่นมีอย่างเดียว เราก็ค่อยเลี้ยง แต่ว่าถ้าส่ำเราสิเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนเรา มันก็ต้องแนวนี้ล่ะครับ มา มาครับ มาเบิ่งอีกเนาะ หกอันนี่เก็บได้ละสองครับ อู้ แข็งแฮงแฮงครับ เต้นดงเด้งดงเด้งเลย โอ้ย พี่น้องสังเกตบ่ครับว่าผมสิใส่เลิกๆ แบบให้ท่วมมุ้งไปเลย เป็นหยังผมคือใส่แนวนั้นเนาะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตื้นๆ ปลาซิวมันจะเข้าครับ ขี้คร้านเลือก ผมใส่ตื้นๆ ไว้อยู่สองอันให้เบิ่งเลยครับว่า ถ้าใส่ตื้นๆ แล้ว พวกปลาอื่นมันจะเข้าเนาะครับเนาะ เราก็ต้องมานั่งเลือกอีก พี่น้องสังเกตบ่ครับ มันจะมีตัวไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ ไข่กุ้งเนาะครับเนาะ ซุมนี้มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ล่ะครับ เห็นบ่ ไข่ อุ้ย เต็มท้องเลยครับ แม่หนึ่งนี่ ถ้าเฮาได้จั่งซี้ไปลงในบ่อเฮาครับ คราวเดียวเพิ่นก็แพร่เด้ครับ ครับ ไข่เลย สามอันก็ โอ้ เต็มจานบักใหญ่ละครับ ไปอีกครับ นี่ครับ ถ้าบ่อเฮามันยาวแนวนี้ เฮาจะเลี้ยงได้สบายเลยเด้ครับ ปล่อยให้เพิ่นอยู่ตามธรรมชาติไปเลยเนาะครับเนาะ ถึงจะมีปลาแนวอื่นกิน แต่ว่ามันก็บ่หมดดอกครับ เพราะว่าเพิ่นมีหม่องหลบหลีกเพิ่นอยู่ กุ้งฝอยน่ะเพิ่นจะอ่อนแอที่สุดก็ช่วงที่เพิ่นลอกคราบเด้อครับเด้อ เพิ่นจะถืกหมู่กินก็ช่วงนี้ล่ะครับ เห็นบ่ครับ โอ้ย มีฮอดปลาหมอลงเนาะครับเนาะ ปลาหมอเข้าไปกินในมุ้งเลยครับ อันนี้ผมทดลองเด้อครับว่าบ่อนี่มันจะยังหลายส่ำใดเนาะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ใส่ไปสามอันก็แบบ โอ้ ได้เต็มทีบเลยครับ นี่ บัดท่านี้ยามฝนตกเนาะครับ ถ้าเป็นบ่อธรรมชาติแนวนี้บ่มีหม่องคั่นแนวนี้ ฝนตกยามน้ำนี่เพิ่นจะออกไปขยายพันธุ์ตามไฮ่นาป่าเขาเฮาเลยเด้ครับ ไต่ไปเลย นี่ครับ ปลาหมอนี่ก็โตกินกุ้งคือกันเลยเด้ครับ เพิ่นจะกินช่วงกุ้งลอกคราบเนาะครับเนาะ ครับ นี่สี่อัน อู้ย ก้อยสบาย แต่ว่าถ้าเฮาได้ส่ำนี่ นี่ครับ เบิดในนี่เนาะ ไปปล่อยลงบ่อนี่ บ่ถึงเดือนเด้ครับ แพร่เลยครับ บ่อที่เฮาเตรียมดีๆ นี่ ขยายนี่ แพร่เต็มที่เลยครับ บาดนี้มาเบิ่งแบบมุ้งที่ใส่ตื้นๆ เด้อครับ เป็นหยังผมคือใส่ตื้น เพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นว่าเฮาใส่หมกกุ้งนี่ ถ้าใส่เลิกๆ นี่ปลาน้อยมันจะบ่มาวนครับ แต่ว่าถ้าเฮาใส่ตื้นๆ ปลาน้อยมันจะเข้านำครับ พวกปลาซิว ปลากระดี่ ปลาหมอจั่งซี้ครับ นี่ครับ ตุ้มนี่ผมสิใส่ตื้นๆ เห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งว่าตุ้มมันโผล่น้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งครับว่า ตุ้มมันโผล่น้ำ ส่วนมากถ้าใส่แนวนี้ปลาน้อยมันจะมักครับ กุ้งมันจะ เห็นบ่ครับ ปลาซิวเข้า โอ้ย ครับ มันจะมีปลาซิว พวกปลาซิวปลามัด ถามว่าใส่ตื้นใส่เลิก กุ้งมันเข้าบ่ มันก็เข้าเบิดนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาใส่ตื้นๆ มันจะได้ปลาซิวนำครับ มันเลือกยากเนาะ ถ้าเฮาสมมุติว่าสิใส่ไปขายให้ลูกค้า เดี๋ยวสั่นเอาให้มันเบิดก่อนครับ บ้านพี่น้องทางอื่นนี่บ่ฮู้ว่ากุ้งเพิ่นขายกันอยู่ที่กิโลละจักบาทเนาะครับ ทางบ้านผมนี่กิโลละ 400 พู้นเด้ครับ นะครับ โอ้ย นะครับ เหลืออีกอันหนึ่งเนาะ อันนั้นจะใส่ตื้นคือกันครับ ไปเบิ่งอันสุดท้ายกันครับ มา มาครับ มา ครับ บรรยากาศสวนเฮายามมื้อเช้า มันก็จะแนวนี้ล่ะครับ เบิ่งเด้อครับ มาครับ มาเบิ่งอันสุดท้ายกันครับ อันสุดท้ายนี่แฮ่งใส่ตื้นๆ เลยครับ ใส่บนหญ้าเลยครับ นี่ครับ เนาะ โอ้ ปลาซิวแล่นเข้า เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ ว่ากุ้งมันสิหมุนมาเข้าบ่ โอ้ย เข้าเสยครับ แสดงว่ากุ้งนี่มีอยู่รอบบ่อเลยเนาะครับ มีทุกจุดของบ่อเฮาเลยเนาะครับ นี่ครับ โอ้ย หมุงละตำป่นใหญ่ๆ เลยครับ สุดท้ายนี่เนาะครับเนาะ เบิ่งเด้อครับเด้อ อุ้ย สุดท้ายนี่เฮากะฮู้แล้วครับว่าบ่อนี่เฮากุ้งมีอยู่รอบบ่อ แล้วก็โตใหญ่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับ เบิ่งครับ แม่ไข่ เอาครับ ผู้ใดสนใจเลี้ยงกุ้งก็ลองเบิ่งตามที่ผมบอกนี่แหละครับผม